สวัสดีค่ะทุกคนพบกับครูรัttanaporn สอนภาษานอร์เวย์อีกครั้งแล้วนะคะ ในคลิปนี้เป็นหัวข้อสุดท้ายในวิชาสังคม ในส่วนของ ระบบการศึกษาในประเทศนอร์เวย์นะคะ อาจจะได้ยินเสียงครึกครึกข้างนอกนะคะ เพราะว่าข้างนอกก็คือหิมะกำลังตก ค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนนี้อากาศข้างนอก 1 องศานะคะ แล้วก็หิมะตกค่อนข้างเยอะมากหนักมาก ก็ขอให้ทุกคนที่ใช้ถนนหนทางเดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะคะ มาดูเรื่องการพัฒนาเรื่องการศึกษาในประเทศนอร์เวย์นะคะ ในสมัยแต่ก่อนในศตวรรษที่ 18 ศตวรรษที่ 18 นะคะ การศึกษาภาคบังคับสมัยแต่ก่อนก็คือให้ทั้งนักเรียนทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย เขาได้ไปเข้าโรงเรียนเพื่อรับการศึกษา แต่สมัยนู้นสมัยศตวรรษที่ 18 เขาบังคับให้นักเรียนหรือว่าเด็กๆผู้หญิงหรือผู้ชายไปโรงเรียนจุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อเรียนเพื่อการเรียนการศึกษาเหมือนสมัยปัจจุบันนะคะ สมัยก่อนหน้านู้นคือมัน นานมาแล้วนะคะ เขาต้องการแค่ให้เด็กอ่าน คัมภีร์ไบเบิลได้คัมภีร์ก็คือส่วนมากก็เกี่ยวกับเรื่องศาสนานะคะ เขาต้องการที่จะเผยแพร่เรื่องศาสนาให้ศาสนาได้ขยายให้ทุกคนเข้าใจในส่วนของศาสนาให้อ่านคัมภีร์ได้ เพราะฉะนั้นในช่วงศตวรรษที่ 18 ก็เลยบังคับให้เด็ก ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายให้ไปโรงเรียนเพื่อให้เด็กๆเหล่านั้นได้อ่านได้นะคะ อย่างน้อยๆเขาจะต้องอ่านคัมภีร์ไบเบิลได้ แต่ว่าการที่เขาไปโรงเรียนในช่วงศตวรรษที่ 18 ไม่ได้ไปทุกวันเหมือนเรานะคะ การคมนาคมก็คงจะไม่สะดวกเหมือนปัจจุบันนี้ โรงเรียนก็คงจะมีไม่ค่อยเยอะนะคะ สมัยแต่ก่อนก็คือไปโรงเรียนวันเว้นวัน บางทีก็ไป 2-3 อาทิตย์ต่อปีนะคะ ไม่ได้ไปเป็นเทอมเทอมเหมือนปัจจุบันนี้นะคะ อันนี้ก็เล่าถึงสมัยแต่ก่อนนู่นเนาะ ต่อมาในต้นศตวรรษที่ 19 นะคะ อันนี้เสร็จสิ้นไปแล้วเนาะ ต่อมา ศตวรรษที่ 19 ก็เริ่มมีการเรียน วิชาเลข วิชาการเขียน เริ่มมีเรื่องร้องเพลงมาเข้าสู่ในระบบการเรียนการศึกษานะคะ มาดูที่ช่วงปีนะคะ ปี 1936 ในช่วงนั้นรัฐบาลหรือว่าในนอร์เวย์เขาก็จะให้เด็กบังคับนะคะ เป็นภาคบังคับให้เด็กไปโรงเรียนแค่ 7 ปีนะคะ แค่ 7 ปี ไปโรงเรียนทั้งหมดนะคะ โรงเรียนภาคพื้นฐานภาคบังคับนะคะ แค่ 7 ปี ต่อมาปี 1997 เขาก็เริ่มอนุมัติใหม่เกี่ยวกับการไปโรงเรียนของเด็กก็ให้เด็กไปโรงเรียน 10 ปีก็คือภาคบังคับ 10 ปี จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ อันนี้จำไว้นะคะก็คือว่า โรงเรียนภาคบังคับในประเทศนอร์เวย์ ตั้งแต่ปี 1997 จนถึงปัจจุบันนี้ภาคบังคับก็คือต้องไปโรงเรียน 10 ปี แล้วก็ฟรีด้วยนะคะ ทีนี้ในส่วนของ หลักสูตรนะคะ หลักสูตรในโรงเรียน รัฐสภาจะเป็นผู้อนุมัติหลักสูตรนะคะ เขาก็จะนำเสนอว่าหลักสูตรโรงเรียนควรเป็นอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้ ซึ่งถ้าดีเห็นว่าดีเห็นชอบแล้ว รัฐสภาก็จะอนุมัติให้ เป็นหลักสูตรการเรียนขึ้นมา ซึ่ง อันนี้เป็นข้อดีมากๆสำหรับนักเรียนทุกคนหรือว่าประชากรทุกคนที่อยู่ใน การศึกษาของประเทศนอร์เวย์นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณจะเรียนที่ ใดก็ตาม หลักสูตรการศึกษาในโรงเรียนในระดับภาคบังคับนะคะ จะเป็นหลักสูตรเดียวกันที่รัฐบาลหรือว่ารัฐสภาเป็นผู้กำหนดให้นะคะ เพราะฉะนั้น ทั้งประเทศเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ บนภูเขาหลังเขาไกล พูน ไม่มีใครอยู่หรือว่า ตรงที่ในเมืองเมืองใหญ่ๆเมืองเล็กๆไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนถ้าคุณไปโรงเรียนรัฐบาลหรือว่าโรงเรียนที่ ตามหลักสูตร อันนี้โรงเรียนเอกชนนี่ไม่แน่ใจนะคะ โรงเรียนเอกชนก็จะใช้หลักสูตรก็ต้องใช้หลักสูตรเดียวกันกับโรงเรียน รัฐบาลนะคะ แต่อาจจะมีวิธีการสอนที่แตกต่างกัน แต่จุดประสงค์การเรียนก็คืออันเดียวกัน อันนี้ก็เป็นข้อดีหน่อยว่า ถ้าบางคนที่เขาอยู่ไกลๆนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว คนที่เขาอยู่บ้านนอกแล้วกัน เขาจะได้เรียนแบบ หลักสูตรดีๆเหมือนในเมืองไหม อันนี้มั่นใจได้เลยนะคะว่า เมื่อเราหรือว่ามีลูกไปโรงเรียนที่นอร์เวย์ ทุกคนได้เรียนหลักสูตรเดียวกันนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในหลักสูตร รัฐบาล รัฐสภาก็จะกำหนดแล้วก็ประกาศเป็นหลักสูตรใหม่ ให้ทุกคนทุกโรงเรียนใน ทั้งประเทศนอร์เวย์ได้ใช้หลักสูตรเดียวกันนะคะ เดี๋ยวครูสรุปให้ฟังนะคะว่าเรื่องการพัฒนาการด้านการศึกษาในประเทศนอร์เวย์เป็นแบบไหน ในปี 1739 นะคะ 1739 นี่เริ่มมีพรบการศึกษา ก็จะมีวิชาบังคับก็คือเรื่องของศาสนาที่พูดไปนะคะ ก็เน้นการอ่านให้เด็กๆได้อ่าน คัมภีร์ไบเบิลให้ได้ให้เข้าใจนะคะ ต่อมาในปี 1827 นะคะ ก็เริ่มมีพรบที่เพิ่มการเขียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วิชา ร้องเพลงนะคะ ปี 1936 ก็จะมี หลักสูตรการศึกษา ที่เหมือนกัน อันนี้เหมือนกันหมายถึงว่าทั่วประเทศนะคะ ทั่วประเทศนอร์เวย์ก็จะมีหลักสูตรการศึกษาไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณจะได้เรียนหลักสูตรเหมือนกัน ต่อมาในปี 1969 ก็จะเป็น ข้อกำหนดขึ้นมาว่า เด็กทุกคนจะต้องไปโรงเรียน พื้นฐาน ภาคบังคับนะคะ อันนี้ภาคบังคับ 9 ปี ตอนนั้นก็คือปี 1969 ให้ไปแค่ 9 ปี ต่อมาตั้งแต่ปี 1997 ก็บังคับให้ทุกคนไปโรงเรียน พื้นฐานภาคบังคับ 10 ปี จนถึงณปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือจำไว้ได้เลยนะคะว่าโรงเรียนขั้นพื้นฐานเป็นภาคบังคับของประเทศนอร์เวย์ก็คือคุณจะต้องไป 10 ปี ตั้งแต่ first ก็คือชั้นป.1 ถึงชั้น 10 นะคะ 1 ถึง 10 ก็คือไป ทุกคนจะต้องไป ทุกคนจะต้องเข้าโรงเรียนเป็นภาคบังคับ แล้ว การที่ไปโรงเรียนตั้งแต่ 1 ถึง 10 10 ปีเนี้ย ไปแบบฟรีค่ะ ฟรีทุกคนนะคะ ฟรีทุกคน ค่ะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของการพัฒนาเรื่องการศึกษาในประเทศนอร์เวย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแบบสั้นๆให้ฟังกันนะคะ สำหรับคนที่ดูแล้วมีข้อสงสัยอยากแชร์ประสบการณ์ หรืออยากเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ หัวข้อนี้ให้ฟังนะคะ หรือมีประสบการณ์อย่างอื่นที่ เห็นแตกต่างกัน กับครู หรือว่าในคลิปนี้นะคะ หรือว่ามีข้อมูลใหม่ๆ ก็อย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะได้แบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ ครูขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเรียนวิชาสังคมของนอร์เวย์อยู่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ เนื้อหายาก คำศัพท์ยาก เข้าใจก็ยาก บางทีถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆนิดนึงนะ ก็จะอุ๊ยมันไม่เข้าเลย แล้วมันก็ออกไปเลยอย่างเงี้ย หรือบางทีมันก็เข้าอยู่แล้วมันก็ผ่านไปเลยนะคะ ครูแนะนำนะคะให้มีสมุดจดนะคะ สมุดจด เป็นหัวข้อหัวข้อไป เพราะเวลาที่ครูทำคลิปขึ้นมา ครูก็จะทำเป็นหัวข้อหัวข้อ เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการจดนะคะ ก็คือ ทำเป็นสมุดส่วนตัววิชาสังคมโดยเฉพาะก็จดในส่วนที่สำคัญ แล้วก็จดใน ภาษาที่ตัวเองเข้าใจแล้วก็จำได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็หวังว่าการที่ครูเล่ามานะคะ อธิบายมาก็ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ เพิ่มขึ้นจากที่อ่านเองหรือจากที่ไปเรียนมานะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะ ฟังไม่ทันที่ครูพูดมันตามไม่ทันน่ะประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกๆคลิปที่ครูสร้างขึ้นมา หวังว่าทุกๆคนที่เข้ามาดูคงจะได้ใช้ประโยชน์กันบ้างนะคะ ช่วงนี้อากาศก็ยังหนาวอยู่ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็มีสุขภาพดีนะคะ อย่าได้เจ็บป่วย การที่มีสุขภาพดี เราก็มีพลังที่จะทำเรื่องอื่นๆได้แบบดีๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีอีกครั้งค่ะ Ha det!